ทดสอบนามัตถุรัตนตยัสสะ สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรสะพระพุทธชิตา สัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตโม มหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเต วันนี้มาทดสอบเสียงเพื่อที่จะจัดการประชุม พระสังฆาธิการ ประจำปีของอำเภอนาคู โดยมี เจ้าวาดคือท่านพระครูกมลธรรมรังสี เจ้าคณะอำเภอนาคู เป็นประธานในการจัดสถานที่แล้วก็ เตรียมความพร้อมในการประชุม พรุ่งนี้ก็จะมีคณะสงฆ์ ที่จะเดินทางมาทั้ง อำเภอ ห้วยผึ้งนาคู กุชินาราย เขาวง เขตที่อยู่ใกล้ละแวกนี้ก็จะเดินทางมาประชุม ซึ่งเป็นงานประชุมพระ ระดับพระสังฆาธิการ เป็นการเตรียมพร้อมในวันนี้ ก็มาตรวจสอบสถานที่ การประชุมพระสังฆาธิการ เขตการปกครองคณะสงฆ์อำเภอนาคูเขาวงห้วยผึ้ง ฝ่ายธรรมยุต ระดับเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสประธานที่พักสงฆ์และพระเลขานุการ ในวันที่ 14 ตุลาคม 2564 ณ วัดปทุมรังสี ตำบลภูเล่นช้าง อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยคณะพระเลขานุการเจ้าคณะภาค 9 ธรรมยุตวัดปทุมวนารามราชวรวิหารกรุงเทพพระมหานคร วันนี้ได้มาทดสอบนะครับในเรื่องของความพร้อม เกี่ยวกับสถานที่ เพื่อที่จะ ต้อนรับพระสังฆาธิการที่จะเดินทางมาในวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะ เป็นการประชุม ศึกษาหารือเรื่องงานการปกครองของ คณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุต พรุ่งนี้ก็จะมีพระมา ประชุม น่าจะราวๆสัก200รูปโดยประมาณ ก็ เพื่อความพร้อมเพรียง ในการประชุมในการเป็นหนึ่งอันเดียวกัน ก็จะ จัดความพร้อมและก็ญาติโยมของวัดป่าธรรมรังสีก็ได้ ร่วมกันทำน้ำปานะ มาถวายพระภิกษุสงฆ์ที่จะเดินทางมาในวันพรุ่งนี้ โดยอาตมาภาพพระมหาวิทมนต์ ก็จะมาเป็น พิธีกรช่วยเหลือ ในด้านฝ่ายเลขานุการ นะครับนี่ก็มาทดสอบ เสียงที่จะใช้ในการประชุมในวันพรุ่งนี้ เพื่อ เป็นการ ด้านงานปกครองนะครับก็จะมีการ ปรึกษาหารือความสุขทุกข์ ท่านบอกว่าสุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ เป็นเหตุนำมาซึ่งความสุข นะครับพระพุทธองค์ทรงดำรัสตรัสบอกว่า นะมาภิกขเวปุญญังพายิทะ สุขัดเสตังอธิวัจนังปุญญัง เธอทั้งหลายอย่ากลัวต่อบุญเลยเพราะว่าบุญเป็นชื่อของความสุข นะครับก็ เมื่อเรารู้ว่าบุญเป็นชื่อของความสุข สิ่งใดที่ดีต่อใจสิ่งใดที่ดีต่อ ชีวิตเราก็สั่งสมศึกษา แล้วก็ ส่งเสริมให้เกิดความ เจริญรุ่งเรืองในชีวิต อันนี้ก็เป็นพระพุทธ ปฏิมากรพระประธานในศาลา ของวัดปทุมรังสี ซึ่งเป็นสถานที่ ที่จะจัดประชุมคณะสงฆ์ประจำปี ของ 2564 ซึ่งกำลังจะสิ้นไป เพราะฉะนั้นพระภิกษุสงฆ์ก็จะเดินทางมาเป็นจำนวนมากในวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็ได้จัดเตรียมสถานที่ พร้อมกับญาติโยมของวัดปทุมรังสี รวมถึงคุณแม่ชีทุกท่านพระสงฆ์ทุกองค์ แล้วก็ท่านหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอพระครูกมลธรรมรังสี ท่านก็เป็นต้น ที่จะ พากัน พาลูกพระลูกเณร ได้ มาจัดเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะ ประชุมหารือกันในเรื่องของการเป็นอยู่ ร่วมกันที่จะ พัฒนานะครับปลูกศรัทธาให้กับญาติโยมทุกท่าน ที่จะ ได้เกิด ความ เจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนานะครับ เสียงชัดดีแล้วท่านเป้ เสียงออกเนี่ย บ้าโอ้นี่ชัดแจ๋วเลย โอ้ยชัดเจนเลย โอ้เสียงดีมากเสียงดีมากเสียงเต็มมากเลยครับสุดยอดเลยครับ ชื่นชมชื่นชมนะครับครูบาเป้นะครับฝ่าย อิเล็กทรอนิกส์เรื่องของ sound ดนตรี ที่บันเทิงในธรรมนะครับก็ เสียงดังฟังชัดนะครับประชุม พรุ่งนี้ก็คาดว่าน่าจะ ได้เป็นที่ประทับใจนะครับ ก็จัดเตรียมสถานที่ให้เกิดความพร้อมเพรียงนะครับทุกอย่างนะครับต้องมีการเตรียม ตัวให้พร้อมซักซ้อมให้ดี นะครับตอนนี้มาทดสอบเสียงนะครับว่า เสียงเต็มดีไหมครับโอ้เต็มดีมากเลยครับ power ได้นะครับการตั้งคีย์พอดีเสียงดังฟังชัดชัดถ้อยชัดคำนะครับไพเราะ ไม่พร่าเครือ นะครับผู้ฟังก็ฟังชัดเจนทุกมุมเลยครับเนี่ย เดินไปจุดไหนก็ชัดเจน เสียงดังฟังชัดดีมากเลย นะครับพรุ่งนี้ก็ น่าจะมีพระสงฆ์มาประชุมกันเป็นจำนวนมาก ครับก็มีการ นัดหมายมาเพื่อที่จะถามความสุขความทุกข์ ท่านใดมีความสุขความทุกข์ก็มา กราบเรียนหลวงพ่อท่านก็จะ แนะนำให้นะครับการปกครองพระสงฆ์ก็ดุจดัง พ่อปกครองลูกนะครับ ปกครองด้วยความรักโดยธรรมนะครับ ไม่ได้ใช้อำนาจบาตรใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีไม่ใช่มีอำนาจแต่ มีคุณธรรมนะครับ ธรรมะก็จะลงจิตใจ ส่วนลาภยศตำแหน่งก็เป็นแค่หัวโขน ที่เขาสมมุติกันไว้เท่านั้นเอง ชีวิตก็ต้อง เข้าใจทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ โลกไม่ให้ช้ำธรรมไม่ให้เสีย ควบคู่กันไป นะครับดุจดังยืนอยู่บนเรือ เหมือนเรือน้อยที่ล่องลอยอยู่กลางทะเลหลวง บางทีก็อาจจะถูกพายุพัด กระหน่ำซ้ำเติมบ้างในบางครั้งของชีวิต เรียกว่ามรสุมของชีวิต แต่ก็ต้องอาศัยความอดทนและทุกคนก็จะผ่านมันไปได้ ท่านบอกว่าอดทนถึงที่ได้ดีทุกคน เราอดทนถึงที่หรือยัง เราเกิดมาในโลกนี้ก็เหมือนกับ การเกิดขึ้นมาเพื่อทดสอบทุกสิ่งทุกอย่าง ความสมหวังก็ทดสอบจิตใจเรากระเพื่อมแค่ไหนนะครับ ความผิดหวังก็กำลังจะ ทรมานดูว่าเราจะมีความอดทนแค่ไหน เมื่อเราเกิดมาในโลกใบนี้นะครับเราก็ต้องต่อสู้นะครับ ชีวิตนักสู้นะครับนักรบไม่ใช่นักหลบ ถ้านักหลบก็ถอยไปนักรบก็เดินไปนะครับ นักรบอยู่ในโลกนี่มีอยู่สี่จำพวกท่านว่า จำพวกที่หนึ่งออกสนามรบเห็นฝุ่นตลบแล้วทิ้งดาบทิ้งปืนหนี วิ่งหางจุกตูดยังเป็นไอ้ตูบเลย นักรบประเภทที่สองบุกสู้ลุยไปโดนฟันแค่แผลครึ่งแผลทิ้งดาบหนีไม่คิดจะสู้อีก นักรบประเภทที่สามสู้ไปจนตายคาสนามรบนะครับ นักรบประเภทที่สี่ก็สู้จนได้ชัยชนะ ถึงแม้จะบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ก็เป็นร่องรอยของการต่อสู้นะครับ น้ำตาของคนมันคือสิ่งที่เป็นยา วิเศษ ความผิดหวังทำให้เราเกิดความระวังในครั้งต่อไปนะครับ ท่านจึงบอกสำนวนว่าล้มแล้วลุกเดินไปข้างหน้า ดีกว่ายืนเตะท่าอยู่กับที่นะครับ เพราะฉะนั้นเกิดมาต้องสู้นะวัชรพงษ์นะ ต้องสู้สู้สู้ชีวิตนะครับ ต้องสู้ พระพุทธองค์ก็ทรงสอนนะครับว่าวิริเยทุกขมัจเจติ นะ วิริเยทุกขมัจเจติบุคคลจะบรรลุจุดประสงค์ได้ก็เพราะความภาคเพียร ขี้เกียจขี้ค้านเนี่ยไม่ดีท่านว่าขี้เป็ดขี้ไก่ใส่อะไรก็งามแต่ขี้เกียจขี้ค้านใส่ต้นไม้ต้นไหนตายหมดนะครับนี่เห็นไหม ขี้เป็ดขี้ไก่ยังพอขายได้ราคา แต่ขี้โกรธขี้โกรธาขี้เกียจขี้ค้านแล้วก็แม้แต่หมายังไม่มองเลย <laughs> ขำๆวันนี้มาตรวจเยี่ยมชมสถานที่ แล้วก็ นะเพื่อจัดสถานที่ต้อนรับ การประชุมของพระสังฆาธิการ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะจัดขึ้นที่วัดปทุมรังสี ใครอยู่ใกล้ก็เรียนเชิญ มาร่วมกันประชุมร่วมกันฟังข้อคิดแนวคิด ของพระสังฆาธิการที่จะมาประชุมกันในวัน พรุ่งนี้นะครับซึ่งก็จะมีพระสงฆ์เดินทางมาจำนวนมาก ตอนนี้ก็ตระเตรียมสถานที่ไว้ต้อนรับ พรุ่งนี้เช้าก็จะมาฉันเช้าที่ วัดปทุมรังสีนะ โอ้มือแรงแม่ออกแม่สิได้สันแกงเห็ดน้ำมาเนาะ <laughs> แบตเตอรี่ก็จะหมดนะครับนะแล้วครับ วันนี้ก็มา ทดลองเสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สุดท้ายท้ายที่สุดสุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพร ให้กับท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ที่ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณสารสมบัติ นะครับขอให้ทุกท่าน จงมีอายุยืนหมื่นปีไม่มีหมอง วันนะผ่องโสภาสง่าสี สุขะห่มกายรื่นชื่นชีวี พละแข็งแรงดีทุกวี่วันกันทุกท่านทุกคนเทิน เจริญพรเจริญธรรมสัมพุทธจิตตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธจิตตา สัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเต ขออวยพรให้กับเฮียประยศ จงมีอายุยืนหมื่นปีนะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงลูกหลานกตัญญู ทุกท่านทุกคนด้วยเชิญ เจริญพรเจริญธรรมใครดูไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังเอา